อ่ะ
เอาดีครับพี่โต้งครับโปร
สวัสดีครับ
อ่า
เจกต์นี้เห็นบอกถึงตั้งแต่เมืองนอกเลยว่าจะต้องเกิดขึ้นที่เมืองไทย
ใช่ครับ
เป็นไงฮะยังไงครับ
ก็คือได้ดูหนังเวอร์ชันต้นฉบับ แล้วก็หน้าสองคนนี้ก็เด้งลอยมา เพราะเรารู้สึกว่าถ้าแปลงเป็นไทยแล้ว ถ้าสองคนนี้เล่นเนี่ยน่าจะสนุกมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นของไทยเรา แล้วถ้าดึงเสน่ห์สองคนนี้มาผสมผสานแล้วเป็นแบบของเราเนี่ย เราอยากเห็นมากๆเลย
อ่า
แล้วก็เห็นว่าถ้าคนนี้กำกับจะเป็นยังไงอะไร
เออ
คือเราเริ่มมาจากว่าถ้าเป็นผมเองเนี่ย เราเองยังอยากดูมากๆ อยากซื้อตั๋วดูเรื่องนี้มากๆเลย เราก็เลยเนรมิตมันขึ้นมาเองซะเลย
ก็คือเห็นเห็นภาพปุ๊บเป็นสองคนนี้เลย
ครับ ตั้งแต่นาทีที่ดูอยู่เลยนะครับ
ทันที
อ๋อเหรอ
อ่า
คือดูต้นฉบับแล้วหัวผมก็แล่นตลอดเวลาเลย แล้วก็แบบต้องทำแล้วต้องทำแล้ว
โอ้
กลับมาไทยปุ๊บผมโทรศัพท์ทันทีเลย
อ่าโทรหาใครก่อน
อ่า
โทรหาหมูก่อน
ก่อน
อ๋อ
เหมือนเก็บซองแดงได้
โทรหาหมูปุ๊บ
ค่ะ
ก็รีบโทรหาเหล่านี้เลย
อ่า
อ่า
ก็แต่ถ้าเขาไม่เล่นปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ทำเลยนะฮะ
อ่าแล้วพอโทรไปเขาบอกว่าไงเขาโอเคเลยไหมพี่พี่โต้ง
อ่า
เขาบอกว่าขอดูหนังก่อนนะอะไร
อ่า
พอดูปุ๊บเขาก็ทันทีเลยอ่า
เออทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าต้องเป็นสองคนนี้อะคะมันมี moment ไหนที่แบบ
เออต้องเออ
มันใช่
เป็นภาพออกมาว่าเป็นบิวกิ้นกับพีพี
คือคือจริงๆแล้วบทสองตัวละครนี้เป็นบทที่เล่นยากมากนะครับ คือมันทั้งตลกทั้งดราม่าและต้องใช้เสน่ห์พลังดาราที่เยอะมากๆ เอาจริงในเมืองไทยในนักแสดงในวัยระดับนี้ พูดตรงๆไม่ได้อวยกันเองนะ <laughs> คือผมรู้สึกว่านึกใครไม่ออกจริงคือมันต้องใช้
ค่ะ
คนที่แบกหนังทั้งเรื่องและเสน่ห์ขนาดนี้ผม แล้วก็เหมาะกับ character เนี้ยมันมีแค่สองคนนี้จริงๆ
ต้องเป็นพระเอกพันล้านแล้วเนาะอืม
โอ้ย
ก็พูดไป
<laughs>
ต้องถามเขาต้องถามเขาตอนชวนเป็นยังไง
โอ้
อ่ะงั้นไป
ตอนชวน
ขอถามขอ
ที่พี่หมูก่อนแล้วกัน
เอาพี่หมูพี่หมูก่อน
อ่าของพี่หมูก่อนพอพี่
เออ เอาเขาเห็นเราก่อนเลย
อ่า
ว่าต้องเป็นพี่หมูเท่านั้นที่กำกับเรื่องนี้
โอ้ก็ตื่นเต้นครับรู้รู้สึกเหมือนกับพี่โต้งมอบซองแดงให้
เออ
ครับ แล้วก็ก็พยายามจะทำหนังมาสักพักแล้วก็โอ้โหมีโปรเจกต์นี้เข้ามาพอดีครับก็ดีใจไม่เคยทำงานกับพีพีบิวกิ้นเอ้ยเคยเหมือนกันนานมาแล้วแต่ว่า
อ่า
ในในอันนี้รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำหลายอย่างในฐานะคนทำหนังรู้สึกตื่นเต้นมากๆ
ตอนนั้น ตอนนั้นพี่โต้งเขาบอกไหมเขาเห็นสองคนนี้มาก่อนแล้วเป็นตัวหลัก
บอกครับบอกบอกเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลยครับ
บอกเลยบอกพี่หมูเลย แล้วพี่หมูว่าไงครับตอนพี่โต้งบอกว่าต้องเป็นบิวกิ้นกับพี
เราก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะรู้สึกว่ามันมันดูเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันเอามารวมเข้าด้วยกัน
อืม
เป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะดูหนังก่อน แล้วพอดูหนังแล้วพยายามจินตนาการตามที่พี่โต้งบอกก็รู้สึกโอ้เห็นพ้องกับพี่โต้งมาก
ซึ่งพี่โต้งต้องบอกอยู่แล้วว่าเป็นสองคนนี้
ใช่ครับใช่
แล้วคือมองไปมุมเดียวกับพี่โต้งไหมคะว่าโอ้ต้อง
รู้สึกว่ามันน่าสนุกตรงที่ว่ามันไม่ได้เหมือนเป๊ะ
อืม
คือคือพอจะจินตนาการออกว่าเป็นพีพีบิวกินแต่ว่าเฮ้ยมันต้องดัดแปลงนะมันต้องแบบปรับให้เป็นบริบทแบบไทยนะแล้วก็เราจะมาเล่นอะไรกันมันรู้สึกมันน่าสนุกความสนุกมันรออยู่เยอะมากอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
พอพอเป็นเวอร์ชันรีเมคเราคิดไว้ในหัวไหมว่าภาพของเราเวอร์ชันไทยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยังไม่คิดออกทันทีก็คือค่อยๆมาคุยกับพี่โต้งคุยกับทีมเขียนบทอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆคิดกันแล้วพอตอนคุยกันเต็มตอนเขียนบทแล้วก็แบบ หัวเราะก้ากันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
สนุกมากบรรเจิด
เจิดมันเจิด
มาเจอมาเจอมาเจอ
ก็ดูเป็นสัญญาณที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
สับโบราณ บรรจงบรรเจิด
อ่า
เออ
แต่ย้อนกลับไปพี่โต้งอีกทีหนึ่งมันเป็นเวอร์ชันที่ของหนังของต่างประเทศเขายากไหมตอนไปขอลิขสิทธิ์
โอ้ไม่ยากครับไม่ยากเพราะว่าพอเรา เหมือนทักไปปุ๊บเราก็เห็นเป็นทีมพวกเรา เขารู้ว่าเป็นใครเป็นอะไรบ้างเขาก็ตื่นเต้นครับ แล้วเขาก็อยากจะให้เราทำมากๆ
อ่า นี่มาที่แต่วันนี้
ซึ่งดี
เออ
กินพีพีบ้าง
ซึ่งเขาเห็นภาพเราสองคนเลยสำหรับหนังเรื่องนี้
หนูมันเด็กใหม่พี่ หนูจะไปสู้แล้วให้พันล้าน ตอนแรกเขาจะไม่เล่นด้วยซ้ำ
ชาร์จชาร์จมาตั้งแต่หัว เอาถึงพี่พีปุ๊บหนูจะไปนี่ แล้วเตรียมมาแล้ว
ต้องให้เกียรติพี่ๆสองคนหน่อย
เออเอออ่ะแล้วไม่สู้
แค่นี้เลย
เอาพระเอกพันล้านพูด
โอ้ยผม ก็ ผมโชคดีหนังเขาดังก็เรื่องมันดีครับผู้กำกับเขาเก่งเขาทำเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็โชคดีอยู่ในงานที่ดีนะหลานมาอะไรเงี้ยตอนนั้นสำหรับ อ่าอันเนี้ยผมก็รู้สึกโชคดีเหมือนกันที่ที่ผมได้มาทำงานกับพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่า จริงๆแล้วพี่โต้งตอนที่มาชวนผมกับพีพีเล่นเนี่ยพี่โต้งก็พูดแบบนี้เหมือนกันว่าหมายถึงว่าเขาไปเจอหนังเรื่องนึงมาได้เขารู้สึกว่าอยากชวนเราสองคนมาเล่นมาทำรีเมคอะไรเงี้ยผมรู้สึกแรกคือมันผมรู้สึกว่าเอ๊ะ หนัง หนังมัน มันต้องเป็นหนังแบบไหนที่ที่ผมรู้สึกว่าเขาอยากจะชวนเราไปเล่นแล้วหมายถึงว่าเขาเห็นตัวเราในนั้นยังไง แล้วหนังมันมันมันเจ๋งแค่ไหนที่พี่โต้งรู้สึกว่าอยากจะเอามันมามารีเมคอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่าโอเค มีการนัดกันไปดูหนังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นหนังที่ที่ต้นฉบับมันเป็นหนังที่ที่ดีจริงๆครับมันเป็นหนังที่สนุกแล้วมันมีมันมีหลาย ๆ มิติที่เราดูแล้วเราได้ได้ได้หลายความรู้สึกแล้วแล้วแล้วแต่ละความรู้สึกมันสุขอะออกมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยหนังนี้เป็นหนังที่แบบออกมาแล้วมันมันเต็มหัวใจมันมันมันถูกเติมเต็มด้วยด้วยความรู้สึกหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นงานที่ดีน่าตื่นเต้นแล้วก็จริง ๆ แล้วก็ อ่าคุยกับพี่โต้งอยู่ตลอดแต่หมายถึงว่ายังไม่เคยทำงานกับพี่โต้งอะไรเงี้ยรวมถึงพี่หมูก็ไม่เคยทำงานด้วย แต่ว่าก็เป็นสองคนที่เราอ่าติดตามงานแล้วก็เทิดทูนเป็นดั่งเทพเจ้าแห่งวงการภาพยนตร์อยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วทำงานกับพีพีด้วยเราก็สบายใจที่สุด
อ้าวแต่เมื่อกี้พี่พีบอกว่าตอนแรกคุณจะปฏิเสธนะ
แหม
มันเรื่องจริงหรือเปล่า มันเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะพี่โต้งบอกว่าถ้าคุณปฏิเสธไม่
เขามีข่าวเกาเหลากันอยู่พี่
โอ้โห เริ่มเริ่มละ
อ่ะเริ่มแล้ว
วางยาตลอด
จริง
อ่ะ
จริงเพราะว่างอนกันครับ
อ่า
งอนกัน
หนูก็งอนเขา
อ่าเรางอนกันเราก็เลยบอกว่าเราจะไม่ทำงานด้วยกันละ
เออ พี่หมูถ่ายเสร็จยัง พี่หมูถ่ายเสร็จยังคะ
ถ่ายตอนนั้นเหรอครับ
เออทองแดงเสร็จยังคะ
ยังยังเลยครับ
อยู่ในช่วงเวลานั้น
อ๋อ
ก่อนก่อนจะเริ่มถ่ายเนี่ย
ผ่านไปวันเดียวแล้วเราก็บอกโอเคเราทำ
อ๋อ
ถ้าเรา
ตดง่ายหายเร็ว
คืนเดียวเท่านั้น
ทำไมเราตัดใจลงทุนด้วยเลยทั้ง พี พี Entertainment ทั้ง Billkin Entertainment
โอ้ยจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเราได้โอกาสที่ที่ที่
อืมใช่ครับ
ที่เราไม่คิดว่าเราจะได้มาก่อนเนาะจริงๆแล้วหมายถึงว่าผมรู้สึกว่า จี ดี เอช อ่ะเป็นเป็นบริษัทที่ที่ เป็นบริษัทสตูดิโอทำภาพยนตร์ที่ที่เรารู้สึกว่าแค่เราได้ทำงานด้วยมันก็เป็นสุดยอดแล้วอะไรเงี้ยผมว่าตั้งแต่เราเราอยู่นาดาว หรือว่าเราเราเป็นเด็กเริ่มเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยการได้ทำงานกับ จี ดี เอช อ่ะอย่างผมอย่างที่อาปุ๊บอกหรือไงบอกอะไรเงี้ยผมว่า จี ดี เอช เป็นค่ายที่ นักแสดงผมว่าเกือบจะทุกคนอ่ะอยากอยากทำงานด้วย อยากจะเป็น ครั้งหนึ่งได้ได้มาทำงานกับ จี ดี เอช อย่างเงี้ยการการมาร่วมทุนผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหเกินเกินเกินความฝันไปมากอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าเราโชคดีที่ที่พี่ๆเขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่ที่ที่เราจะสามารถ อ่ามามาผสมบาง element กันแล้วมันจะทำให้มันไปข้างหน้าได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วมันเป็นมันคือต้องบอกเขาให้โอกาสมากกว่าไม่ใช่เราตัดสินใจอะแต่แบบเขาเขาชวนแล้วมันเป็นมันเป็นโอกาสที่ที่มันไม่มีคำว่าไม่อีกแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นเกียรติของเรามากกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นความโชคดีของเรามากกว่า
ค่ะถามพี่พีม
ครับ
ได้มาร่วมกับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับดีใจหนูมาโอ้โหเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย หนูก็ตื่นเต้นไง ทำงานกับบิวกิ้นอย่างเงี้ย
นี่ก็ชาร์จมาดอกนี้ก็ชาร์จมา ชาร์จมาเล่นผมเลยเนี่ย
เรียนพี่หมูครับ
ก็ดีใจครับดีใจดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็ดีใจที่ทาง จี ดี เอช เขาชวนมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันตั้งแต่ที่พี่โต้งแบบว่าติดต่อมากับพี่หมูว่าแบบเหมือนมีหนังเรื่องนี้พอเราได้ไปดูจริงๆเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็เป็นเป็นหนังที่พอพี่ดูเองพี่รู้สึกว่าแบบเออยิ้มแล้วก็ แบบพอเห็นภาพตัวเองในหนัง
แต่เราต้องชอบมากถึงขนาดที่ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงเราต้องมาลงทุนด้วย
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่า พี่จะเปลี่ยนบททั้งหมด
หรอ
พี่จะเล่นอะไรก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันดี
ไม่ใช่
ดูหน้าพี่โต้งก่อน
เพราะว่าพี่อยากเขียนบทเอง
อยากเล่นเป็นอะไรถ้าเขียนบทเอง
เป็นนางฟ้า ไม่มีนางฟ้า
ไม่มี
เป็นผี ก็เรื่องบทอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นฝั่งทาง จี ดี เอช ทั้งหมดเลยทางเอ่อทางฝั่ง Bbillkin ppkritt อะไรเงี้ยก็จะมีเป็นแบบว่ามีรวมในในตัวบทบ้างครับในส่วนของการเวิร์กช็อปต่างๆ ในการคุย character อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างในเรื่องนี้ก็จะมีเพลงด้วยครับผมเป็นเพลงประกอบ ก็ปล่อยไปแล้วเพลงหนึ่งให้ฟังกันใน trailer ครับแล้วก็เดี๋ยวมีให้ติดตามอีกเพลง
อ่ะ
ปูบ้างค่ะกับการมา
นิดนึง
ร่วมงานกับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ทีมนักแสดง
ตรงนี้ไหมครับ
แม่
ไม่เป็นไร
ฟังเพิ่ม
ตรงกลางเลยแม่เข้ามาเลย
เออ
ก็ดีใจค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อสักครู่อะว่าคือมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของนักแสดงนะคะ โดยเฉพาะที่เรา เดินทางมายาวไกลมากเลยอ่ะ นี่ก็ห้าสิบประมาณห้าสิบปี แล้วได้มาเจอบริษัท บี จี เอส ซึ่งเราดูหนังเข้ามาตั้งแต่เขาเป็น ตั้งแต่ ยังเป็น อะไรเริ่มจะมาเป็น บี จี เอส เนี่ยนะคะ เราก็แบบเออแบบทุกอย่างมันมันมาได้ยังไง เพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงตัวเล็กๆตัวหนึ่งตรงเนี้ย มันงานเราก็ไม่ได้เยอะทำไมยังนึกถึงเราอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วโดยเฉพาะ ได้เล่นกับพีพีกับบิวกิ้นที่เราไปเปิด
เดียว
ตกใจอ่ะเราตกใจว่าเฮ้ย ระดับอินเตอร์อะ
ตกใจ
ตกใจเลยตกใจตกใจแล้วก็ดีใจ แล้วก็บอกเฮ้ยน้อง น้องจะยังไงกับเราหรือเปล่าเนาะแล้วเราจะแบบว่ายังไงคือคิดไปเลยว่า ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงเพราะดังมากไงฮะไม่รู้ว่าเขาจะ เขาจะแบบ จะรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะแบบว่ารู้สึกว่า รู้สึกจะอบอุ่นไหมหรือคือกลัวไปหมดไงคะ เรา แกรู้ไหมลูกเพราะหนูดังมากเลยนะ
คนดูแม่หนูไม่ดัง
พอมาดังแล้วอะไรดัง
หนูเป็นเน็ตไอดอล
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ มันก็มี part กันเนาะ โอเคแล้วพอมาร่วมงานแล้วมันมีความอบอุ่นบอกว่าอย่างพีพีกับบิวกิ้นเนี่ยเขาไม่ใช่ดูแลเฉพาะนักแสดงนะหรือไม่ใช่ดูแลเฉพาะอาวุโสนักแสดงแต่เขามองไปกระทั่งเขาเรียกว่า extra จำได้เลยว่าแบบ extra เขาจะขึ้นกระได แล้วก็ บิวกิ้นอะไปจับไปพยุงขึ้นอะ ไปพยุง extra ขึ้นกระไดอะซึ่งเขาอายุมากกันแล้วอะเราบอกเฮ้ย เขาไม่ใช่ว่าจะต้องมาดูแลเฉพาะนักแสดงอาวุโสหรือว่าผู้ที่มี power อะไรเลยแล้วนี่เขาก็ซื้อขนมไปเลี้ยงเลยแล้วเขาก็จะทักทาย เขาน่าเอ็นดูบอกไม่ถูกอะน่ารักกันนะแล้วแม่ชอบคนที่ ที่ดูแลผู้ใหญ่ไง เราก็จะหลงกับเขาไง เพราะถ้าที่บางทีเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะแต่ว่าบอกตรงว่ามันเป็นอะไรที่เป็น masterpiece ในชีวิตนักแสดงของแม่ พูดแล้วมันตื้นตันเสียงไม่มีละ มันมันเป็นอะไรที่มันแม่จะเก็บเอาไว้ในใจได้ตลอดไปถ้าวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือปีหน้าแม่ไม่มีงานแม่ก็พอใจแล้ว ว่าชีวิตของแม่เนี่ยมันมีสิ่งดีๆมากๆเข้ามาในชีวิตแล้วของการทำงาน ไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้วพูดเยอะแล้วค่ะ
พี่แขบ้าง
พี่แขเชิญค่ะ
กับการมาร่วมงานกับที่ทีมทีมนี้
ที่ได้
เพราะว่าดู พ็อปที่ใส่มาคือต้องขำมาก
ขอบตอนแรกขอบคุณพี่หมูขอบคุณนะคะขอบคุณต้องขอบคุณพี่หมูนะคะ ที่ไม่ได้บวชสัปเหร่อ ไม่งั้นก็คงมีอีเวนต์วัดเนาะอีเวนต์ทำศพแต่จริงๆแล้วส่วนตัวแล้วเรียกว่า ตายตาหลับได้ละแต่ยังไม่อยากตาย คืออยากอยู่ในวงการก่อนเพราะว่าด้วยอาชีพนักแสดงของเราเนาะแขกเข้าวงการมาแปดปีแล้วแล้ววันหนึ่งบอกอืม จี ดี เอช แค่คำนี้แหละแขแบบอุ้ย ดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจจนแบบโอ้โหแบบเฮ้ย portfolio อีกหนึ่ง portfolio ที่จะอยู่ในความทรงจำเราเนี่ยเพราะเดี๋ยวทุกคนรู้กันว่าแขอยู่สวีเดนนะฮะแล้วก็พอมาบอกว่าเป็น พี พี บิวกิ้นอีก พีพีมาก่อน เพราะอันนี้คือ reference reference ในการใช้ชีวิตของเราคือเป็นพีพีอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเจอพีพีครั้งแรกเคยเจอละ ที่ไอคอนเอออุ๊ยก็มันอยากเล่าอ่ะเนาะ กลับไปบอกเพื่อนมึงมึงกูเหมือนนักยักษ์ขมูขีเลยแล้วน้องเขาตัวแค่เนี้ยแบบน่ารักมากอันนี้ก็คือแบบ เป็นเป็นไอดอลเออเขาคือแบบ fashionista ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอกินอีกอย่างเงี้ยยิ่งแบบโอ้โหมาเจอแพ็คคู่เลยถือว่าแบบโอ้ยเราทำบุญด้วยอะไรอ่ะเออแบบดีใจสุดๆเลยแล้วแบบขอบคุณทั้งสองคนมากนะที่แบบให้โอกาสในครั้งนี้นะก็ขอบคุณพี่ๆด้วยครับ
เป็นบทบาทเราก็ท้าทายนะ
ก็เหมือนกันด้วยความที่เอาจริงนะ พี่หมูเป็นคนที่ตอนแรกก็ไม่เข้าใจตัวพี่หมูแหละ พี่หมูจะเป็นคนที่พูดบอกว่าเอาจริงๆนะคะขออนุญาตครับก็คือมึงต้องทำแต่เขาจะไม่พูดเขาจะมาด้วยสายตาแล้วแบบนี้ เราเลยเข้าใจพี่หมูว่าทำให้พี่เถอะ
เป็นเหมือน
เออในในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำในเรื่องนี้ แต่รู้ว่าอ๋อฉันต้องทำฉันไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรแล้วแล้วเราก็ทำเพราะทำทุกอย่างให้พี่หมูเลยเพราะสายตาคู่นี้เท่านั้นเลย ทำให้พี่เถอะนะ
เจอสายตาแบบ
ตอนแรกที่เจอสายตาคู่นี้อารมณ์พี่แขไปยังไง
ตอนแรกก็มองแหละเขาคิดอ่ะคือหลายคนอาจจะดูมันน่ารักแต่คืออ๋อมึงต้องทำค่ะเออเออก็ก็ทำออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อใจพี่หมูพี่หมูด้วยเพราะพี่หมูก็พูดมาแล้วแบบด้วยความที่ดู character เราแล้วบอกว่าถ้าแขทำออกมาแล้วแบบตรงเนี้ยแขจะแบบพี่เห็นละอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยการทำงานของพี่หมูเราก็เป็นนักแสดง ก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดนะ
พี่หมูมีอะไรอยากจะพูดนะคะเมื่อกี้พอพอรับสายจาก ดาราที่เราจะร่วมงานด้วย
โอ้พี่แขกก็เป็นคนที่เราล็อกเลยครับล็อกเป้าว่าแบบต้องเป็นพี่แขก
อย่างสายตาไม่เหมือนวันนั้นไม่เหมือนที่จะบอกให้ทำนะ
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ยังไงสายตามันต้องยังไงอะ
แขแขเขา เออ
เป็น exceptional เลยนะพี่นะแต่ว่าบทที่เราต้องเป็นพี่แขเลยเช่นกันสำหรับบทนี้นะฮะถึงจะ magic แบบที่จะปรากฏในหนัง ครับแล้วมันก็จะมีบางบางซีนที่อาจจะฝืนใจพี่แข แต่เราเราคิดว่ามันหวังผลเพื่อจะแบบสุดท้ายแล้วมันจะออก
ไม่ต้องหวังโหค่ะฉันต้องทำค่ะ เพื่อความสำเร็จของพี่หมูฉันต้องทำ
เออ
กินกับพี่ปากนะ จะไม่ดูกันกินกับพี่
กินกับไปที่เดิม
ได้ครับ
อ่ะปุ๊กกลับมาที่เดิม
ฝากฝากหน่อย
ทำไมต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้
ทำไมต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้พี่พี
เอ่อเพราะว่ามีพระเอกพันล้านแล้ว
ร่วมกับพันล้านก็มีร่วมกับหลากหลายร้อยล้านรวมกันก็เป็น นักแสดงสุดยอดตำนานเมืองไทย
พ่อค้าบวยค่ะ
เออ
ซุปเปอร์โมเดล
และ global star
และไม่แก่ star เขาไปอีกหนึ่ง สัมภาษณ์ได้ไงครับซองแดงแต่งผี ยี่สิบมีนา
คุณกินล่ะคะ
ครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ ยี่สิบ มีนานี้ผมว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ผมว่าทุกคนเข้ามาดูแล้วจะได้เจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์ไปอีกไปอีกไปอีกเหมือนกับตอนที่ผมอ่านบทนะหรือตอนที่ผมไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เราอยู่ตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทุกคนก็เต็มที่มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้สึกที่ดีออกไปมาก ๆ ครับ ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บิวกิ้นชอบกินบ๊วยแขมากนะคะสอง กุมภา
อร่อยมาก